สนับสนุนโดย Hilux Revo Pre-Runner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
ถึงปลายเข้าพรรษาเสียงตีโพนจะดังก้องกังวานไปหลายหมู่บ้านในจังหวัดพัทลุง เป็นการส่งสัญญาณถึงฤดูกาลแข่งขันตีโพน
ท่านผู้ชมเนี่ยผมมาบุกค่ายโพนผาแต้มนะครับซึ่งอยู่ที่เมืองพัทลุงอย่างใบนี้นะท่านผู้ชมเขาก็มีชื่อนะราชาเมืองลุงใบนี้เนี่ย นะครับเพชรเมืองใต้โพนทุกใบตรงนี้เนี่ยเข้าสนามแข่งขันหมดแล้วนะครับแล้วก็จะเข้าชิงชนะเลิศในสนามสุดท้ายในวันที่15นี้มาถึงแล้วไม่ลองไม่ได้ท่านผู้ชมนี่ดูไม้ซะก่อน แค่ไม้ก็หนักแล้วครับเดี๋ยวจะเทสเสียงนะครับ เนี่ยเสียงมันจะดังกังวานไปอย่างมากส่วนวิธีการแล้วก็กระบวนการในการทำโพนเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ติดตามได้ในปักหมุดของดีทั่วไทยตามผมไปเลยครับ
โพนทำจากไม้ตาลตะโนด ไม้ขนุน หรือไม้ตะเคียน หนังส่วนใหญ่ก็ใช้หนังควายทะเลน้อยที่มีความเหนียวและหนา แต่หากไม่มีก็จะใช้หนังวัวชนหรือวัวพันธุ์ที่หนากว่าวัวบ้าน แล้ววัดขนาดให้พอดีหน้าโพน
ตรงเล่หลาเลยความหน้าของมัน
ครับ
แต่ว่าอุ้มขนาดเล็ก แต่ว่ามันหน้าเร่ง มันไม่ก้าวกับ ใบหน้ามัน
นายจำรัดไอ้นี่หนังควายจากไหน
จากทะเลน้อย
จากเลยหน่อย
ครับ
โอ้
ทะเลน้อย
ทั้งตัวเลยนะควายเดี๋ยวมันตายธรรมชาตินี่นะ
ควาย ทั้งตัวเลยพื้นก็ปั่นกว่า
แต่หนังควายหากมีรอยปริงก็นำไปใช้ไม่ได้นะครับ
หนังควายบางจุดเนี่ยท่านผู้ชม ไม่ใช่จะใช้ได้ทั้งผืนนะฮะถ้า
จะไม่ได้
เนี่ย
นี่ถ้าเป็นแบบนี้คือ
อย่างเงี้ย
นี่รอยปลิง
รอยปลิง
ดูดนี่กับมัน นี่ปลิงดูด
ถึงพอแล้วเราใช้ไม่ได้ตรงนี้
ใช้ไม่ได้เวลาเราแต่งเสียงเลย
ครับ ครับ
แต่งเสียงเมื่อว่าเราตุกน้ำตุกมันนี่มันจะจิก
ครับ
เมื่อได้หนังแล้วก็แช่น้ำ1วัน1คืน หากยังมีเศษเนื้อติดอยู่ก็ขูดให้เกลี้ยง แล้วนำไปทุบให้นิ่ม
เนี่ยท่านผู้ชม ให้มาบอกว่า ทุบเนี่ย
ทุบเป็นวันลุงสิ
เป็นวันเลย
ทุบเป็นวัน
โอ้โห
เดี๋ยวก็ทุบจริงๆทุบเป็นวันทุบแล้วไปเจแต่ต้องทุบ
ทุบโรเชทุบโรเช
อยู่แบบนี้
ท่านผู้ชมผมขอดูนิดนึง นายจำรัด ขอเลขกลามไหม ขึ้นกลามไหม
ขั้นตอนสำคัญการขึ้นรูปตามภูมิปัญญา วางให้ตรงขอบโพน แล้วร้อยเชือก จากนั้นช่วยกันดึงให้พอดี เสร็จแล้วก็ต้องตีนวดหนังทดสอบเสียง ให้หนังลงล็อกครับ
ที่วันนี้ลุ่มมันอย่างออกจากนี้มากเลย
การทำโพนต้องแต่งเสียงที่ต้องใช้ความชำนาญและค่ายโพนผาแต้มแชมป์ถ้วยพระราชทานจะทำอย่างไรบ้างติดตามได้ในปักหมุดของดีทั่วไทยวันพรุ่งนี้ครับ เฉลิมพลอินทกรถ่ายภาพเตชะวัฒน์สุขรักษ์สนามข่าว7สีรายงาน
โอ้
ค่ะ
ตรงที่ทุบเราไปแช่ทุบเราไปแช่เนี่ย
อืม
ว่ามันก็ผ่านมันต้องมีเทคนิคมันต้องมีอะไรเนาะส่งทอดกันมาภูมิปัญญานะ
หลายขั้นตอนเนาะ
คุณต๋อมไม่กินแรงเขานะ
อะไรล่ะเขาไม่ได้เป็นคนทำเขาไปทำข่าว
คุณต๋อมอย่าเอาแต่ยืนพูดนะ ฮะ เมื่อกี้แหมเห็นทุบ 2-3 ที
เจออีกทีเดี๋ยวตู้มเลยนะ
ไหนพี่ครับขอดูกล้ามหน่อยแบบนั้นแบบนี้
เออ อันนั้นไม่ใช่ตีโพนแล้วอันนี้ตีโพยตีพายแล้ว
<laughs> เอาพรุ่งนี้ตามกันต่อตามกันต่อนะคะ
ดูหงุดหงิดไง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ